ครับตรงนี้อยู่หมู่หกครับ ตรงนี้หมู่หกตำบลเขาดินพัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ท่านลูกค้าฝากขายกับเรามานะครับ นี่นะครับวิวเขาแบบนี้เลย นี่ครับแปลงนี้นะครับเนี่ย ติดกับบ้านหลังสีชมพูหลังคาเขียวนี้นะครับครับบรรยากาศแบบนี้นะครับเนี่ย วิวเขาแบบนี้เลย หน้าแปลงกว้างประมาณเกือบสามสิบเมตรนะครับเนี่ย ติดกับบ้านนี้นะครับ ป่ารกนิดนึงเดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์ลิงก์ให้เห็น รูปแปลงนะครับ แปลงนี้สองไร่ท่านเจ้าของเปิดขายอยู่ที่ไร่ละ เก้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ นี่ครับเพื่อนบ้าน นี่ครับเพื่อนบ้าน ปลูกบ้านสวนน่าอยู่ครับวิวเขาสวยๆนะครับใครสนใจอยากจะได้ที่ดิน ตรงนี้ขึ้นหมู่หกตำบลเขาดินพัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนะครับติดต่อมาได้ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า หนึ่งนะครับที่ดิน ใกล้อ่างเก็บน้ำห้วยหินขาวนะครับวิวเขาแบบนี้เลยนี่ครับอ่างเก็บน้ำครับเนี่ยอ่างเก็บน้ำห้วยหินขาวนะครับ ตรงนี้จะเป็นวิวภูเขา ครับโอเค สนใจยังไงทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์ลิงก์ป่าออกให้ ท่านผู้ชมได้มาดูที่ได้นะครับติดต่อมาได้ครับขอบคุณครับ